โครงการพัฒนาระบบอาหารปลอดภัยในโรงพยาบาลต้นแบบ โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชตะพานหิน สืบเนื่องมาจากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพิจิตร ได้กำหนดแผนการขับเคลื่อน โครงการพัฒนาระบบอาหารปลอดภัย ในโรงพยาบาลต้นแบบจังหวัดพิจิตรขึ้น โดยรับงบประมาณสนับสนุนจากสำนักงานกองทุนสนับสนุนการส่งเสริมสุขภาพ สสส. ซึ่งมีวัตถุประสงค์ดังนี้ 1. เสริมสร้างและพัฒนาศักยภาพของโรงพยาบาลภาครัฐ 2. พัฒนาและสนับสนุนการเรียนรู้อาหารปลอดภัย 3. เสริมสร้างและสนับสนุนความเข้มแข็งและความยั่งยืนของเครือข่าย โดยมีเป้าหมายคือ 1. โรงพยาบาลอาหารปลอดภัยครอบคลุมตลอดห่วงโซ่ โดยร่วมตรวจรับรองความปลอดภัย มีสถานที่จำหน่ายอาหารปลอดภัย โรงครัวของโรงพยาบาลต้องผ่านเกณฑ์ ร่วมดำเนินงานกับอปท.เฝ้าระวังตรวจสารเคมีปนเปื้อน มีการจัดกิจกรรมถ่ายทอดความรู้ให้กับโรงพยาบาลอื่น 2. อปท.ต้องเป็นต้นแบบที่ดีเพื่อดำเนินงานเกษตรปลอดภัย อาหารปลอดภัย 3. มีแกนนำประชาชนในการคุ้มครองผู้บริโภคด้านอาหารปลอดภัย ระยะเวลาดำเนินการตั้งแต่เดือนมีนาคม พุทธศักราช 2553 จนถึงเดือนมีนาคม พุทธศักราช 2554 กิจกรรมการดำเนินงาน 1. ประชุมชี้แจงโครงการ เมื่อวันที่ 31 พฤษภาคม ณ ห้องประชุมมรกต โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชตะพานหิน โดยมีแกนนำภาคประชาชน และเจ้าหน้าที่สาธารณสุข ร่วมประชุมรวม 100 คน เสนอแผนแต่ละตำบล คัดเลือกตัวแทนเป็นคณะกรรมการ ระดับอำเภอ 2. จัดอบรมให้ความรู้กลุ่มที่ตรวจพบสารเคมีตกค้างในเลือด ระดับเสี่ยง ไม่ปลอดภัย จำนวน 191 คน เมื่อวันที่ 9 มิถุนายน พุทธศักราช 2553 3. ประชุมเวทีแลกเปลี่ยน คุ้มครองผู้บริโภค และเครือข่ายเกษตรปลอดสาร เมื่อวันที่ 29 กรกฎาคม พุทธศักราช 2553 นำเสนองานคุ้มครองผู้บริโภค โดยเภสัชกร โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชตะพานหิน จัดกิจกรรมฐานเรียนรู้ การตรวจสารปนเปื้อน และการตรวจสารฆ่าแมลงในผัก 4. ตรวจสารเคมีตกค้างในเลือด ซ้ำในกลุ่มเสี่ยง ไม่ปลอดภัย ในชุมชนเขตเทศบาลเมืองตะพานหิน จำนวน 77 คน เมื่อวันที่ 8 ถึงวันที่ 10 กันยายน พุทธศักราช 2553 5. ตรวจรับรองผักในร้านที่จำหน่ายในโรงพยาบาลเดือนละ 1 ครั้ง 6. ตรวจรับรองผักในโรงครัว โครงการนี้จะสำเร็จได้ต้องอาศัยความร่วมมือและการสนับสนุนจากองค์กรและบุคคลดังนี้
ในส่วนของโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชตะพานหินของเราเองเนี่ยเราก็ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้นะครับ โดยที่เราก็พยายามทำในประเด็นเรื่องนี้ในหลาย ๆ หน้าที่ในหลาย ๆ บทบาทนะครับ
ผู้อำนวยการโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชตะพานหิน กล่าวถึงนโยบายการดำเนินงานด้านอาหารปลอดภัย โดยให้การสนับสนุนการจำหน่ายผักปลอดสารในโรงพยาบาล การตรวจรับรอง การจัดอาหารที่ปลอดภัยสำหรับผู้ป่วย ด้วยบทบาทของสาธารณสุขอำเภอตะพานหิน การขยายเครือข่ายเกษตรปลอดสารพิษ มีการผลักดันลงสู่ระดับตำบล โดยผ่านเจ้าหน้าที่สาธารณสุข และเวทีประชาคม ในการสร้างความเข้มแข็งและความยั่งยืนของกลุ่ม และมีการจัดเวทีแลกเปลี่ยนระดับอำเภอ ร่วมกับเครือข่ายบริการสาธารณสุข ส่งผลให้เกิดกลุ่มที่มีการผลิตผักปลอดสารได้ทั้งปี
เกษตรปลอดสารในเขตอำเภอตะพานหินเนี่ยได้ทำมาเป็นเวลาหลายปีแล้วนะครับ ปัจจุบันนี้อำเภอตะพานหินได้ผลิต อาหารปลอดสารเคมีไม่ว่าจะเป็นผักปลอดสารเคมีนะครับ เรื่องของปุ๋ยหมักชีวภาพ เรื่องของเกษตรปลอดสารต่างๆเนี่ย ส่งให้พี่น้องชาวตะพานหิน พี่น้องชาวบางนาคและในเขตจังหวัดพิจิตรเนี่ยได้บริโภคจำนวนมากนะครับแหล่งผลิตเราก็มีตั้งแต่ในเขตเทศบาลตะพานหินนะครับคลองคูน วังหลุม วังว่า ทับหมัน จากการวิเคราะห์งานของเราเนี่ยในช่วงก่อนเนี่ยมีประชาชนในเขตตะพานหินเนี่ย มีสารเคมีตกค้างในร่างกายเป็นจำนวนมากนะครับ ปัจจุบันเนี่ยเราได้รณรงค์มาอย่างต่อเนื่องทำให้ประชาชนในเขตอำเภอตะพานหินเนี่ยได้รับผักปลอดสาร แล้วก็ทำให้ปริมาณของ ผู้รับสารเคมีตกค้างในร่างกายเนี่ยลดจำนวนลงเห็นได้ชัด ในอนาคตเนี่ยเราจะผลิตผักปลอดสารเพื่อป้อนให้ โรงพยาบาลเพื่อใช้ให้กับผู้ป่วย แล้วก็โรงพยาบาลอื่นๆในเขตจังหวัดพิจิตรครับ
การพัฒนาระบบอาหารปลอดภัยในโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชตะพานหิน มีการดำเนินงานในหลายรูปแบบ
ที่เราส่งเสริมกันตั้งแต่ การจัดหาสถานที่นะครับในการจำหน่าย ผักปลอดสารพิษ สำหรับผู้สนใจแล้วก็การตรวจรับรองแปลงผักครับตั้งแต่การไปดูในที่สถานที่ปลูกเลยนะครับหรือทั้งการรับรองที่บริเวณจำหน่าย อันหนึ่งก็คือการส่งเสริมให้มีการเรียนรู้ในชุมชนเองเกี่ยวกับการ มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันในด้านการพัฒนาเรื่องผักปลอดสารพิษ
เพื่อส่งผลให้ประชาชนมีทางเลือกในการรับประทานผักปลอดสาร อาหารที่ปลอดภัย อีกทั้งการสุ่มตรวจอาหารในโรงครัวก่อนนำผักไปประกอบอาหาร รวมถึงการเลือกซื้อจากแหล่งผลิตที่ปลอดภัย
งานบริการอาหารโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชตะพานหิน ซึ่งมีการจัดบริการอาหารผู้ป่วยในและอาหารเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาล ในส่วนประกอบวัตถุดิบอาหารนะคะ เราก็จะมีการสั่งซื้อผักที่มาจากแหล่งผลิตผักปลอดสารพิษนะคะ เพื่อให้มั่นใจได้ว่าผักที่เรานำมาใช้ในการประกอบอาหารเนี่ยปลอดจากสารพิษจริงๆนะคะ แต่ในบางรายการเนี่ยที่เราสั่งซื้อไม่ได้จากแหล่งผลิต เราก็ยังจะต้องซื้อจากตลาด แล้วก็นำมาผ่านกระบวนการล้าง
ด้วยบทบาทของเภสัชกร